ครับ สวัสดีครับ ผมกล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้นะ วันนี้ก็จะพามาดู HRV 1.8 EL ฮะ สภาพดีมากเลย ราคาถูกลงครึ่งหนึ่ง ไปดูพร้อมกันเลยครับ ครับผมมาดูเลยฮะ คันนี้เป็น HRV 1.8 EL นะฮะ ปี 2014 ครับพี่ สภาพดีมากๆเลย ใครชอบ SUV อเนกประสงค์แบบนี้นะฮะ ผมบอกเลยข้อดีคือ ผมบอกเลยคันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนขับรถเก๋งฮะ ผมบอกให้สภาพสุดยอดจริงฮะ เบสท์ คาร์ ออโต้หั่นลงครึ่งหนึ่งเลยพี่ ราคาหั่นลงครึ่งหนึ่งเลยฮะ เดี๋ยวน้องกล้วยพาเข้าไปดูความหรูหราภายในพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมมาดูภายในเลยฮะ คันนี้สภาพดีมากๆเลยดีจริงฮะ สุดยอดเลยพี่ดูมาในโทนเบาะสีดำฮะ คันนี้มีซันรูฟด้วยนะพี่นะ ดูฮะ ถือว่าโอเคเลย ผิดพลาดประการใดตรงไหน กล้วยแก้ไขให้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมบอกเลยไม่มีแน่นอนดูเลยฮะ ถือว่าโดยรวมถือว่าโอเคเลยพี่ราคาหั่นลงครึ่งหนึ่งเลยนะ หั่นลงครึ่งเลยจริงๆพี่ ครึ่งหนึ่งเลย ตรงไหนผิดพลาดเหมือนที่กล้วยบอกเลยนะ ผิดพลาดตรงไหนแก้ไขให้ครับ น้อมรับเลยอ้าวมาดูเลขไมล์แล้วไปดูห้องเครื่องยนต์พร้อมๆมาเลยฮะ มาดูเครื่องยนต์กันเลยครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์1,800นะพี่ ผมบอกเลยกลางๆนะ บอกให้ประหยัดกลางๆกลางๆอ่ะฮะมาเลยความรู้เล็กน้อยครับพี่มานี่ฮะ นี่เลย จะมีควันออกมานะพี่ ช่างทุกคนรู้ดีครับ ดูเป็นไงฮะ ผมสตาร์ททิ้งไว้5 นาทีแล้วนะ เป็นไง สภาพแบบนี้ถูกลงครึ่งหนึ่งพี่ โอเคไหมเอ่ย
ครับ ผมกล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้ฮะ รถมือสองสวยๆทุกรุ่น กล้วยบอกเลยชั่วโมงนี้เบสท์ คาร์ ออโต้เป็นที่หนึ่งไม่เป็นรองใครแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาหรือคุณภาพฮะอ้ออีกเรื่องนึงครับพี่ พี่ต้องการแบบไหนสั่งเข้ามาเลยนะพี่ 20,000 บาท แค่จอง 20,000 บาท ได้ทุกอย่างตามสั่งวันนี้กล้วยเบสท์ คาร์ ออโต้ลาไปก่อน สวัสดีครับ